สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำนิทานอีสปนะครับ เรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ ด้วยโปรแกรม PowerPoint กันนะครับ โดยจะแนะนำไปทีละคลิปทีละคลิปนะครับ ในคลิปแรกนี้นะครับ จะเริ่มจากการสร้างรูปร่างหรือว่าการวาดรูปตัวกระต่ายขึ้นมาก่อนนะครับ มีวิธีการวาดกระต่ายอย่างไรนะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับมาที่สไลด์เปล่านะครับ จากนั้นนะครับเริ่มจากเครื่องมือนะครับจะมาใช้เครื่องมือ รูปร่างที่ชื่อว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับ เริ่มจากเครื่องมือนี้นะครับ คลิกไปที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับ จากนั้นก็ วาดรูปออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็ซูมเข้ามา ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ เลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นปรับจุดโค้งนะครับ ให้โค้ง ประมาณนี้นะครับ โค้งประมาณนี้ สังเกตจุดเหลืองนะครับ ไม่ถึงกับจุดขาวนะครับ ก็อยู่ชิดๆกันแบบนี้แหละ พอแล้วนะครับ ทีนี้นะครับจะทำการเปลี่ยนสีนะครับ เราจะวาดในส่วนของใบหน้ากระต่ายขึ้นมาก่อนนะครับ กระต่ายจะเอาสีอะไรนะครับ เติมสีรูปร่างไปที่สีเพิ่มเติมนะครับ จะเลือก สีออกโทนม่วงๆนิดนึงนะครับ กดปุ่มตกลงโอเคนะครับ จากนั้นนะครับจะทำการแก้ไขจุดโดยการคลิกขวาแก้ไขจุดขึ้นมา เราจะเห็นจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะทำแก้มกระต่ายนะครับ ให้มัน ยื่นออกมาอีกนะครับ วิธีการก็คือคลิกไปที่จุดนี้นะครับ จากนั้นปรับจุดขาวนะครับดึงจุดขาวสังเกตจะมีเส้นประนะครับ ในขณะที่เราดึงออกมานะครับให้มีแก้มออกมาเล็กน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ คลิกที่จุดด้านล่างก็เหมือนกันนะครับปรับ ให้แก้มโผล่ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอพอละนะครับสำหรับในส่วนของใบหน้านะครับ จากนั้นจะมาทำในส่วนของใบหูนะครับ ในส่วนของใบหู เนื่องจากว่ากระต่ายเนี่ยมันก็จะมีใบหูนะครับ ชี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือรูปร่างนะครับ วาดรูปที่ชื่อว่าเส้นโค้งนะครับใช้เส้นโค้งนี่แหละง่ายสุดแล้วนะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นโค้งครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกก็จะเริ่มจากบริเวณนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ขยับเมาส์ไปนะครับ ค่อยๆขยับเมาส์คลิกอย่างนี้นะครับ ขยับเมาส์ไปแล้วก็คลิกอย่างนี้นะครับ ค่อยๆโค้งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โค้งนะโค้งนิดหนึ่งก็คลิกได้แล้วนะฮะไม่ต้องโค้งไปไกลนะครับ แต่ถ้าเราทำอะไรผิดก็ตามนะครับทำอะไรผิดก็ตามกดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์นะครับอ่า delete อย่างเงี้ยมันก็จะถอยกลับไปเรื่อยๆ แล้วเราก็คลิกต่ออย่างนี้นะครับวิธีการนะครับ อ่าแล้วก็โค้งไปนะครับ อย่างนี้นะครับ จากเล็กเอ่อจากใหญ่ก็ลงมาเล็กเหมือนเดิมอย่างนี้ครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นอ่าก็จะได้ใบหูประมาณนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าทำการ คัดลอกนะครับใบหูอีกอันนึงนะครับ คอนโทรลแช่ไว้ลากออกมาแบบนี้นะครับ อาจจะปรับให้นะครับเอียงมาแบบนี้ แล้วก็อาจจะย่อเล็กลงกว่านิดนึงนะครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะครับให้นะครับ ส่งทั้งสองภาพนี้ไปไว้ข้างหลังนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับคลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดอ่าย้ายไปไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนสีมันครับอ่าเปลี่ยนสี เติมสีเดียวกันนี่แหละนะครับ อ่าเติมสีเดียวกันหรือเข้มกว่าก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าจะสีเข้มกว่าก็ไปที่สีเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ปรับสีตรงนี้ลงมานะครับให้มันเห็นความแตกต่างตรงนี้นะครับ ตกลงนะครับเส้นกรอบไม่มีนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เส้นกรอบไม่มีโอเคนะครับเราก็จะได้ใบหูมาแล้ว หรือถ้าต้องการนะครับจะทำให้ดูดีขึ้นอีกก็ Copy นะครับ Copy ภาพนี้ แล้วก็นะครับไปที่สีเพิ่มเติมนะครับทำให้สีสว่างขึ้นนะครับ ตกลงนะครับให้สว่างแล้วก็เอามาซ้อนกันนะครับ สีเพิ่มเติม อ่า แล้วก็ย่อนะครับย่อลง เอามาประกบกันแบบนี้นะครับอลองย่อลงกดชิปแช่ไว้นะครับตอนย่อมันจะได้อัตราส่วนนะครับ แล้วก็ลองวางประกบดูนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับส่งไปไว้ข้างหลังด้วยหรือจะกรุ๊ปกันก่อนก็ได้นะครับคลิกทั้งสองภาพนะครับคลิกขวาจัดกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับจัดกลุ่มให้เป็นภาพเดียวกันก่อนแล้วค่อย คลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดโอเคนะครับก็จะได้ภาพลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับคลิก delete ทิ้งไปเลยก็ copy นะครับภาพที่สมบูรณ์แล้วนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ย่อลงไป คลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดแบบนี้นะครับ อ่าให้มันโผล่ขึ้นมาประมาณนี้ก็พอละ โอเคนะครับเราก็จะได้หูกระต่ายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ไปวาดตานะครับ ไปวาดตาของกระต่ายทำอย่างไรนะครับ คลิกมาที่รูปร่างนะครับ แผนผังลำดับงานนะครับจะใช้รูปร่างที่ชื่อว่า หน่วงเวลานะครับ ภาพนี้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆครึ่งวงกลมนะครับคลิกนะครับ จากนั้นนะครับกดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็วาดขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับตั้งขึ้นนะครับหมุนภาพแบบนี้ตั้งขึ้นนะครับ อาจจะเอียงนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่เอียงก็ได้นะครับผมจะเอาเอียงนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาครับ แก้ไขจุดครับ คลิกไปที่จุดดำนะครับแล้วเห็นจุดขาวตรงนี้แล้วก็ปรับให้มันโค้งขึ้นนะครับโค้งขึ้นนิดหนึ่งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับคลิกแล้วก็ปรับจุดขาว ให้มันโค้งขึ้นทั้งสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เอาละพอได้แล้วนะครับเราก็ลงสีครับ ไปที่เติมสีนะครับจะเติมสีขาวลงไป เส้นกรอบรูปร่างเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้น Copy นะครับ Control แช่ไว้ลากนะครับออกมาอีกหนึ่งรูปทีนี้เราจะเติมเป็นสีดำครับ แล้วก็ย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ แล้วก็นำไปซ้อนกันแบบนี้นะครับ นำไปซ้อนกันตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็นะครับ วาดตาขาวเข้าไปนะครับโดยใช้เครื่องมือวงกลมนี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เติมสีขาวเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบอ่ะเราก็จะได้ตาแล้วฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อทำแบบนี้เราก็ Copy เลยนะครับคลิกไปที่สีขาวกดชิปแช่ไว้คลิกสีดำนะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วมาคลิกวงกลมนะครับ จากนั้นคลิกขวาขึ้นมาแล้วก็จัดกลุ่มให้เป็นภาพเดียวกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำการ Copy ครับ Copy มาฝั่งนี้นะครับ ก็อาจจะ หมุนขึ้นมาให้มันตรงนิดนึง อ่าประมาณนี้นะฮะ นี่คือตานะครับของกระต่ายเรียบร้อยแล้วนะครับตาโตๆมันถึงจะน่ารักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาลงมาต่ำอีกนิดนึง อ่าประมาณนี้ก็แล้วกัน จากนั้นก็ทำจมูกครับ ทำจมูกก็ไม่ยากนะครับใช้วงกลมก็ได้นะครับ ใช้เครื่องมือวงรีนะครับ วาด เป็นวงรีแบบนี้นะครับ วงรีแบบนี้แหละ เสร็จแล้วก็เติมสีรูปร่างนะครับ เอาเติมออกเป็นสีม่วงอมแดงนะฮะ สีเพิ่มเติม ออกมาโทนม่วงอมแดงก็กดปุ่มตกลงนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ ยังไม่ค่อยชัดก็ให้สีออกเข้มๆกันแล้วกัน ออกสีเข้มๆ อ่ะโอเคน่าจะมองชัดละสำหรับในส่วนของจมูกกระต่ายนะครับ ทีนี้ในส่วนของปากกระต่ายนะครับปากกระต่ายก็ เป็นกระต่ายยิ้มกันแล้วกันนะครับเป็นกระต่ายยิ้มก็อาจจะใช้รูปร่างนี้ง่ายๆ พระจันทร์นะครับใช้รูปร่างพระจันทร์นะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วก็วาด แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับถ้ามันโค้งมากเกินไปเราก็ปรับที่จุดเหลืองครับดึงจุดเหลืองขึ้นมาแบบนี้ ดึงจุดเหลืองขึ้นมาแบบนี้ อ่าก็จะได้ภาพ ปากประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเส้นกรอบก็ อาจจะใช้สีเดียวกันกับสีจมูกก็ได้เส้นกรอบรูปร่าง ของปากนะครับสีของปากก็ใส่สีขาวธรรมดานี่แหละนะครับ อาจจะเพิ่มความหนาของเส้นกรอบขึ้นอีกนิดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับทำเส้นโค้งระหว่างตรงจมูกกับปากนิดนึงนะครับ ใช้เครื่องมือนี้ก็ได้ส่วนโค้ง ใช้ส่วนโค้งวาดลงไปตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เส้นกรอบความหนาของเส้น แล้วก็ ปรับโค้ง ปรับเส้นโค้ง ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับจากจมูกมาหาปาก จะมีเส้นโค้งลักษณะนี้นะครับเลื่อนปากเข้าไป ได้แล้วนะครับนี่คือกระต่ายเหลือคิ้วครับกระต่ายจะน่ารักก็ต้องมีคิ้วด้วยนะครับวิธีทำคิ้วก็ไม่ยากนะครับ ใช้ รูปร่างพระจันทร์เหมือนเดิมก็ได้วาดคิ้วนะครับวาดขึ้นมาก่อนนะครับแนวแนวตั้งแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยปรับ ค่อยปรับโค้งนะครับค่อยปรับโค้งแล้วก็ค่อยมาปรับตรงนี้นะครับจุดเหลืองนะครับจุดเหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็จับปรับจุดขาวนะครับให้มันบางลง อย่างนี้นะครับไม่ต้องให้มันโก่งมากนะครับ นี่ก็ได้คิ้วละนะครับ จากนั้นก็นะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบเติมสีคิ้วก็เป็นสีดำนะครับ คัดลอกครับ control แช่ไว้นะครับลากมาฝั่งนี้ด้วยนะครับคิ้ว อาจจะให้มันเชิดขึ้น แบบนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ลักษณะนี้โอเคนะครับใบหน้ากระต่ายนะครับโอเคได้แล้วนะครับเมื่อได้ใบหน้าได้หูได้ อันนี้เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ เราก็โอเคเหลืออีกอย่างหนึ่งครับที่ ตรงแก้มเนี่ยมันจะมีขนนะครับขนกระต่ายมันชี้ออกมานะครับทำขนทำยังไง ใช้รูปร่างพระจันทร์อีกละนะครับรูปร่างพระจันทร์นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับสีก็สีเดียวกันกับใบหน้านี่แหละนะครับ หรือจะเป็นสีเข้มนะครับเหมือนใบหูก็ได้นะครับ อ่ะ จากนั้นจับหมุนครับจับหมุน แล้วก็ปรับจุดโค้ง ปรับจุดโค้งให้มันบางลงโอเค แล้วก็นะครับนำมาใส่ตรงใบหน้าตรงนี้นะครับ จับหมุน control แช่ไว้นะครับ หมุน อ่าลักษณะนี้นะครับโอเคฝั่งขวามือเราก็กรุ๊ปเลยนะครับ เลือกทั้งสองภาพก็จัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มแล้วก็ Copy มาเลยนะครับ Copy มาฝั่งนี้ ไปที่รูปแบบรูปร่างการหมุนนะครับอ่าเราก็ หมุนพลิกแนวนอนนะครับหมุนพลิกแนวนอนก็เอามาใส่ฝั่งนี้นะครับอ่าลักษณะนี้นะครับ จับเอียงอีกนิดนึงก็ได้นะครับอ่าจะให้โผล่มากโผล่น้อย ขึ้นอยู่กับเรานะครับ อ่าได้แล้วนะครับตรงแก้มนะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นสีเดียวกันกับสีใบหน้าดีกว่า นะครับให้มันกลมกลืนเป็นสีเดียวกันอ่าตัวนี้เลยนะครับน่าจะโอเคกว่า อ่าให้มันโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อทำแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวซูมเอาออกมา เอ๊ยยังไม่ค่อยพอใจหูนะครับหูมันจะ กระต่ายมันต้องหูยาวๆใช่ไหมครับอ่ากระต่ายต้องหูยาวๆนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็ซ่อนไปข้างหลัง คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ แต่ต้องยกเลิกการจัดกลุ่มก่อนนะครับถ้าต้องการแก้ไขคลิกขวาแก้ไขจุดนะครับตรงนี้ ปรับให้มันแหลมเข้าไปให้มัน ดูเข้าเป็นเนื้อเดียวกันคลิกขวาจัดกลุ่ม ยกเลิกการจัดกลุ่มคลิกขวาแก้ไขจุดอย่างนี้นะครับ ปรับจุดนี้เข้าไปนะครับให้มันดูแหลมๆนิดนึง โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำใบหู ใบหน้าครบแล้วนะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของลำตัวนะครับ วิธีการทำลำตัวก็ไม่ยากนะครับใช้วงกลมนี่แหละนะครับวงรีเรานี่แหละนะครับวาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ วาดวงรีขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวา ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับย้ายไปข้างหลังสุด เติมสีนะครับเติมสีเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับแบบนี้นะครับ เติมเข้าไป แล้วก็ทำแขนทำขานะครับ แขนขาก็จะใช้รูปร่าง สี่เหลี่ยม ผืนผ้ามุมมนสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับ จับให้มันโค้งแบบนี้นะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีนะครับเติมสีลงไป ในส่วนของแขนเดี๋ยวเราจะทำแขนก่อนนะครับ ก็เอียงนะครับ เอียงมา จากนั้น Copy มาอีกหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็นะครับเอียงมา เอาภาพมาต่อกันในบริเวณของข้อศอก แขนยาวไปไหมนะครับ ขอลบก่อน หมุน อ่าประมาณนี้เนาะ อ่าก็รวมภาพลองเอามาวางใส่สีแขนยาวไปไหม น่าจะได้อยู่นะโอเคนะครับจากนั้นก็จะเป็นส่วนของมือกระต่าย เอาวงรีมานะครับวาดวงรีนะครับ มานี้นะ มือกระต่ายก็ นะครับจะเป็นสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมสีรูปร่างตัวนี้เป็นสีขาวอาจจะมองไม่เห็นอ่าเป็นสีเป็นสีเทานะครับ ประมาณนี้นะโอเคนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็คลิกกดชิปแช่ไว้คลิกกดชิปแช่ไว้คลิก แล้วนะครับ จัดกลุ่มมันครับคลิกขวาจัดกลุ่ม อ่าให้เป็นภาพเดียวกันนะครับและเวลาเราจะเอาไปนะครับซ้อนใส่มันก็จะง่ายนะครับตัวนี้เราเตรียมพร้อมในการทำ Animation ด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องสอนการทำ Animation ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาไว้ข้างหลังนะครับคลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ แล้วก็จะ Copy นะครับ Control แช่ไว้นะครับก๊อปออกมาอีกหนึ่งแขนเพราะตรงนี้เราจะมาไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเอียงนะครับอ่า จะเอียงแขนประมาณนี้กัน อ่าเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้อาจจะดูยากเพราะว่าแขนกับตัวเป็นสีเดียวกันนะครับ ขอเปลี่ยนสีหรือว่าทำให้สีลำตัวมันเข้มเพิ่มขึ้นนะครับคลิกมาที่สี ของลำตัวนะครับเติมสีรูปร่างจะใช้สี ที่เข้มขึ้น สีนี้น่าจะโอเคได้นะครับ จากนั้นแขนกระต่ายก็จะมาอยู่ตรงนี้ แขนนั้นก็จะอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับเมื่อได้แขนเสร็จต่อไปก็เป็นส่วนของขากระต่ายนะครับในส่วนของลำตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้หน้าท้องมันมีสีขาวๆด้วยนะครับ วาดวงกลมเข้ามา วาดวงกลมเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีขาว หรือสีเทาโอเคนะครับไม่ขาวมากก็ได้ออกเทาๆก็ได้ ครับ จากนั้นนะครับมาทำขานะครับ ขาก็ใช้นะครับรูปร่างสี่เหลี่ยมพื้นผ้ามุมมนนะครับ ขาก็ ขาเรียวๆนะครับ ขากับแขนก็ขนาดเท่ากันก็ได้นะครับ ความยาวนะครับเราก็ทำเป็นสองภาพเหมือนเดิมนะครับ เติมสีนะครับเติมสี เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับในส่วนของขานะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เราจะทำท่าให้มันมีลักษณะการ การวิ่งนะครับการวิ่งเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ ก๊อปออกมาเป็นสองภาพนะครับสำหรับขานะครับ ก๊อปออกมาแบบนี้นะครับ ภาพนี้เราก็จะเอียงนะครับ เอียงขาออกมาข้างหน้านะครับ แบบนี้แล้วก็ภาพนี้เราก็จะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเท้ากระต่ายนะครับ เท้ากระต่ายก็จะใช้รูปร่างนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนี่แหละนะฮะ เป็นขายาวๆนิดนึงนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีเทาอ่อนนะครับ เหมือนกับสีเดียวกันกับมือนี่แหละนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อนะครับได้แล้วเราก็คลิกภาพที่หนึ่งกดชิปแช่ไว้ คลิกภาพที่สองกดชิปแช่ไว้ คลิกไปที่เท้ากระต่ายนะครับ คลิกขวาจัดกลุ่ม จัดกลุ่มให้เรียบร้อยนะครับ ขานี้ก็จะส่งไปไว้ข้างหลังเหมือนกันนะครับ คลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดแบบนี้นะครับ จับเอียง จับเอียงเหมือนกำลังจะวิ่งก็ได้แบบนี้ จากนั้น Copy นะครับ Control แช่ไว้นะครับ ก๊อปออกมา แล้วก็หมุนครับ หมุนให้ขาตัวนี้มันยกไปข้างหลังนะครับ เหมือนกำลังวิ่งนะครับ เหมือนกำลังวิ่ง เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็แขนตัวนี้ให้อยู่ข้างบนสุดนะครับ คลิกขวานำมาไว้ข้างหน้าสุด ให้แขนอยู่ข้างบนแบบนี้ โอเคนะครับอลองซูมเอาออกมาเป็นไงกระต่าย จากนั้นก็มาดูนะครับ ปรับรายละเอียดอีกนิดนึง มีตรงไหนที่ต้องการเก็บรายละเอียดไหม อันนี้ใหญ่ไปไหม ออก Ctrl Z เราไม่ได้จัดกลุ่ม เลือกทั้งสองภาพคลิกขวาจัดกลุ่มนะครับ ปรับลงอีกนิดนึง อ่า น่าจะโอเคแล้วนะ ตอนนี้ก็ Ctrl Z กดชิปแช่ไว้เลือกทั้งสองภาพจัดกลุ่มนะครับ พอแก้ไขเสร็จแล้วก็จัดกลุ่ม ขยับนิดนึง โอเคนะครับ น่าจะได้เป็นตัวกระต่ายแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาภาพนี้แหละนะครับ ไปทำ Animation นะครับ การวิ่งของตัวกระต่ายนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้านะครับอยากให้ภาพนี้มันสวยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเลือกทั้งหมดก่อนนะครับ เลือกทั้งหมด คลิกขวาจัดกลุ่ม ให้เหลือเป็นภาพเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะได้วางไปตรงไหนก็ง่ายนะครับ แต่เวลาอยากแก้ไขค่อยยกเลิกการจัดกลุ่มก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรานะครับทำฉากให้มันหน่อยนะครับ มันจะได้ดูเด่นชัดนะครับ โดยเฉพาะเท้ามือเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยเพราะตอนนี้มันขาวนะครับ อ่ะมาทำฉากนิดนึงก็ เริ่มจากท้องฟ้าเลยง่ายๆเลยนะครับ วิธีการทำท้องฟ้า คลิกขวาครับ จัดรูปแบบพื้นหลังครับ จัดรูปแบบพื้นหลัง แล้วก็ไปที่การเติมไล่ระดับนะครับเติมไล่ระดับ เสร็จแล้วนะครับลบสีพวกนี้ออกนะครับพวกแท่งนี้ให้เหลือแค่สองแท่งก็พอนะครับคลิกแล้วก็มาที่เครื่องหมายลบนะครับคลิกไปคลิกที่เครื่องหมายลบนะครับก็จะเหลือแค่สองสีนะครับตอนนี้สีขาวอยู่ด้านบนนะครับสีขาวอยู่ด้านบน เราก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับมาว่ามันไล่สีแบบไหนนะครับ เนี่ยถ้าเราสลับแนวขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีสีครึ้มๆมืดๆอยู่ข้างบนนะครับสีขาวอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราให้เลือกเป็นสีขาวไปเลยนะครับสีขาวไปเลย ส่วนสีนี้ให้เลือกเป็นสีฟ้าครับผมจะใช้ฟ้าตัวนี้นะครับ ฟ้า เสร็จแล้วก็นะครับ ปรับจุดขาวตัวนี้นะครับ เลื่อนมานะครับเลื่อนขึ้นมา ประมาณกลางๆนี่แหละนะครับ แต่ที่สำคัญคือนะครับหลังจากเลื่อนมาแล้วนะครับมาที่ความโปร่งใสนะครับมาที่ความโปร่งใสของสีขาวเนี่ยนะครับปรับตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับปรับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้ภาพฟ้าแบบนี้แหละโอเคนะครับนี่นี่คือส่วนด้านบนของฟ้านะครับ ทีนี้ ถัดลงมานะครับถัดลงมาของสีฟ้าก็คือเป็นพวกพื้นดินพื้นหญ้านะครับวิวฉาก ทำยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับเอาเครื่องมือสี่เหลี่ยมมานะครับ วาดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุด อ่า เสร็จแล้วเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ สีนะครับอ่าสมมติว่ามันจะเป็นการวิ่งบน ดินนะครับบนดินสีมันก็จะออกเป็น อ่าสีเนี่ยสีพื้นดินก็จะออกโซนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเข้มไปนะครับ อ่าสมมติว่าจะเอาสีประมาณ นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีส่วนของ ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางใช่ไหมครับต้นไม้ใบหญ้าข้างทาง เราก็ วาดอิสระก็ได้นะครับ หรือจะใช้รูปร่างนะครับเทคนิคการใช้รูปร่างมาซ้อนกันเรื่อยๆนะครับ เช่นผมจะใช้วงกลมนะครับมาวาดซ้อนกันไปเรื่อยๆ ทีนี้การวาดวงกลมซ้อนๆกันเนี่ยมันจะต้องคลิกวงกลมหลายๆครั้งวิธีการก็คือคลิกขวาที่วงกลมวงรีนี่แหละเลือกโหมดล็อกงานวาดนะครับคลิกไปที่ โหมดล็อกการวาดนะครับหมอไปเครื่องหมายบวกทีนี้เราก็เริ่มวาดนะครับวาดไปเลยครับ วาดวงกลมไปเรื่อยๆครับวงเล็กวงใหญ่วงสูงวงต่ำวงพร้อมวงอะไรอย่างนี้เราก็วาดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ สูงมั่งต่ำมั่งนะครับ อย่างเงี้ยครับวาดไปเรื่อยๆซ้อนกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่วงรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการรวมนะครับ รวมวงกลมทั้งหมดที่เราวาดนะครับ คลิกเมาส์ใช้ไว้แล้วเลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการนะครับ รวมให้เป็นรูปร่างเดียวกันก็ได้ หรือไม่รวมก็ได้นะครับ หรือจะกรุ๊ปมันก็ได้นะครับ คลิกขวา จัดกลุ่ม คลิกจัดกลุ่มอย่างนี้ครับ ให้เป็นภาพเดียวกัน เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบอย่างนี้นะครับ เติมสีรูปร่างอ่าเราจะเติมสีอะไรนะครับอ่าสมมติว่าเติมสีเขียวก็คลิก จากนั้นส่งภาพนี้ไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ คลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดแบบนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับทำอีกชั้นหนึ่งไหมนะครับทำอีกชั้นหนึ่งก็ได้คลิกนะครับ แล้วก็ Copy ออกมาครับ ถ้าทำอีกชั้นหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนสีนะครับให้เป็นคนละสีนะครับ แล้วก็ให้เป็นคนละขนาดอย่างเงี้ยนะครับ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดอ่ามันก็จะเป็นเหมือนพุ่มไม้ซ้อนกันนะครับ หรือนะครับอยากสลับทิศทางก็ได้นะครับ ก็มาที่รูปแบบรูปร่างหมุนนะครับ แล้วก็ลองหมุนอ่าพลิกแนวนอนอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็ดูเป็นซ้อนๆกันขึ้นมาเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเหมือนกันแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการทำฉากข้างหลังนะครับ ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จอ่าลองเอากระต่ายมาวางบนพื้นบนฉากดูนะครับ เป็นยังไงพอใจไหมนะครับ หรือต้องการให้พื้นตัวนี้นะครับ มันไม่ตรงก็คลิกขวา แก้ไขจุดนะครับทำให้จุดนี้มันโค้งโดยการปรับจุดดำก็ได้นะครับ หรือใช้เทคนิคนะครับทำเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วให้เป็นสีเดียวกันกับตัวนี้ก็ได้นะครับ มันทำได้หลายแบบนะครับ วิธีการโอเคสมมุติว่านะครับ ผมจะใช้รูปร่างอิสระการเขียนนะครับเขียนก็คือเขียนให้ตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วกลับมาที่เดิมอ่าวาดแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิม จากนั้นทำการเปลี่ยนสีนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ สีก็ใช้สีเดียวกันกับสีพื้นนี่แหละเห็นไหมครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กระต่ายต้องอยู่ด้านบนสุดนะครับ คลิกขวานำมาไว้ข้างหน้าสุดโอเคนะครับ เวลาเรารันสไลด์เต็มๆนะครับ เราก็จะเห็นภาพแบบนี้โอเคนะครับเห็นไหมครับ ถนนมันก็ไม่ไม่ได้ตรงนะครับ มันก็เป็นขรุขระนะครับ ข้างหลังก็จะมีพุ่มไม้แบบนี้นะครับ กระต่ายก็พร้อมที่จะเดินนะครับ ตอนนี้เราทำเป็นภาพนิ่งไว้ก่อนนะครับ เราออกแบบใน สไลด์แรกนี้นะครับ เป็นการฝึกวาดรูปกระต่ายทำฉากขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำเต่าอย่างเงี้ยนะครับ มาทำเต่า แล้วก็ทำเรื่องราวขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอากระต่ายอย่างเดียวก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ